กับสวนตะโกคือตุ๊กแกตามมาจนแก
พิมพ์ขึ้นมาได้แล้วค่ะป๊าป๊าถ่ายแล้วค่ะเร็ว
ตุ๊กแก โช อ๋อสวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เด็กจิ๋ว
ค่ะ
littlechef นะคะจะมาทำอะไรคะแคมุน
ทำมะม่วงกวนสูตรแบบสมัยใหม่
โห
มะม่วงกวนเนี่ยเราเห็นป้าที่ปากซอยบ้านเราเขาทำมะม่วงกวนไปขายที่ตลาดเขาก็ตากแดดพาดเอาไว้แถวแถวตู้โทรศัพท์ในซอย แต่ว่ามันดูสกปรกไปนิดนะคะ
ใช่
เราทำเองโดยไม่ต้องตากแดดเลยจะทำยังไงมาดูกันเออ
โอ้ ยชิมเลยนะคะคือมะม่วงกวน
ส่วนประกอบที่สำคัญของ
ของ
ครั้งนี้มีอย่างเดียวเลยคือมะม่วงสุก คือจริงๆแล้วอันนี้มันจะเป็นคล้ายๆ mango fruit loop เหมือนกับที่เคยซื้อมากินจากที่อเมริกานะมันจะเป็นผลไม้รวมแล้วก็เป็น loop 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 ม้วนๆอย่างนี้แล้วมีกระดาษลอกออกมาเป็นผลไม้กวนแล้วก็ทำใส่อย่างนี้ใช่ไหมแต่คราวนี้จะทำเป็นมะม่วง
เคมุนค่ะแล้วเราจะทำวุ่นวายทำไมคะกินเลยค่ะ
เออเขาเรียกว่ากรรมวิธีกรรมวิธีการถนอมอาหารค่ะคือถ้ามะม่วงมันสุกมากๆแล้วแบบกินไม่ทันมีมะม่วงเยอะเราก็ทำเก็บเอาไว้กิน
เมื่อกี้นะคะต้องขอโทษด้วยนะคะคือโมโมเรียกค่ะโมโมร้องเรียกอยู่ๆก็เลยต้องไปตรวจสอบนิดหน่อย
ไปทดสอบโมเขาได้ยินโอ้ขอโทษโมเขาได้ยินเสียงพริมโอ้เจ็บไหมลูกขอโทษเขาเลยลองเรียกเขาเหงาเขาอยากจะมาถ่ายคลิปด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
เอออย่า
ตอนนี้พี่สาไปเล่นกับโมอยู่ อ่าตอนทำไงคะเนี่ย
ค่ะแล้วก็เอามะม่วงนะคะมาปอกก่อนค่ะ
วิธีการปอกเราก็ อ่าต้องขอยกเครดิตให้กับคลิปของ Tasty นะคะเพจ Tasty ก็ขอบคุณมากคุณแม่เป็นแฟนเพจเขาเขาทำอะไรแม่ก็ดูว่าจะเอาอะไรมาทำให้น้องๆดูได้บ้างปกติเราก็ต้องปอกปอกธรรมดาแต่นี่เขาทำอย่างนี้แล้วเขาก็ขูดกับ
มุนเคยลองเลยใช่ไหมคะ
ไม่เคย <laughs> ดูแต่คลิปอีกแล้ว <laughs> เหมือนเมื่อวานเลยดูแต่คลิปแต่อันนี้แม่นยำอันนี้ไม่มั่วอันนี้ไม่มั่วเดี๋ยวนะต้องยังไงคะลูก อ่ะได้แล้วได้แล้วอ่ะป๋าดูอย่างนี้ค่ะ อืม <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ มันก็จะเป็นชิ้นสวยงามนี่คุณแม่ล้างมือแล้วนะ
สวยงามเหรอคะ
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าดันมีเปลือกติดอยู่นิดนึงเกือบแล้วเกือบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอามือลอกเปลือกออกก่อน อ่ะ
เอามือลอกได้เลย
โอ้ตายละเอามีดมาค่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง อ่าถือซะว่าสำเร็จละกันนี่นะคะ
ให้คัดให้ตัดตอนนี้ออกไปไหมคะแคมูล
ไม่เป็นไรค่ะเราจริงใจเราก็บอกเลยว่าเนี่ยเราทำแล้วมัน
ได้
คือมันจะเกลี้ยงนะป๊าป๊าเห็นไหมคืออ่ะเดี๋ยวนะให้ดูว่าปอกแล้วเกลี้ยงเกลามากเลยนะ
นี่เลยค่ะ
อ่าเครื่องปั่น
เครื่องปัง
โอเคใส่เลยนะคะ
ใส่เลยค่ะ
โอเคใส่ไปเลย
ช่วย
อ่าเดี๋ยวอีกข้างหนึ่ง วิเม็ดบางมากอะ มะม่วงเนี่ยเม็ดบางสุดอุ้ยเม็ดบางมากเลยดิป๊าป๊า
ให้ขอกินเลยขอกินเลย
เออยังไม่ได้ปอกเปลือกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกลงจะทำหรือจะกินคะ
กิน
ทำก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวอันนี้ปอกให้กินค่ะอ่ะทำได้ไหมคะ อืมกดลงไปกดลงไป ตอนเริ่มจะงงๆนิดนึงเห็นไหมมันติดเดี๋ยว เดี๋ยวเริ่มให้ก่อนนะเริ่มแม่ก็ยังอ่าต้องกดเข้าไปอ่าโอเค อ่าเดี๋ยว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 หนูยังโน้มอย่างนั้นแม่เห็นแนวโน้มแล้วว่าไม่ดีอ่ะกดลงไป โอเค อ่ะปอกเกลี้ยงเก่าไหมคะเกลี้ยงเก่าค่ะ
เก่ามากค่ะ
รึบ เอาหมดสองลูกเลยนะคะ
ใช่
อ่าลูกต่อไปเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะแคมูนลูกนี้มันเหลือให้กินให้เกลี้ยงเก่าค่ะแคมูน
ทำไมคะ อ๋อเราจะต้องใช้ทุกส่วนไม่ให้เหลือเลยใช่ไหมคะโอเคอ่ะ
ต้องจงคอยเม็ดนะคะเอาไปปลูกได้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิด
<laughs>
เอาไปปลูกแล้วมันขึ้นต้นนะคะดิจิวจะ เอามาทำขนมให้ท่านผู้ชมดูอีกค่ะ
อุ้ยมันจะออกลูกออกต้นเลยเหรอลูกเม็ดอันเนี้ยฮะ
อืม ค่ะ
<laughs> แต่ว่าอีป้อมอ่ะอีป้อมใช่ไหมเขาชอบมากเลยไม่ว่าเราจะซื้อผลไม้แล้วมากินเขาจะต้องเก็บเม็ดไว้แล้วเอาไปปลูกหลังห้องเขาเชื่อไหมว่าอีป้อมปลูกแตงแคนตาลูปได้ในหลังห้องระเบียงเขาด้วยนะแต่ว่าเราซื้อแคนตาลูปมาลูกมันใหญ่แค่นี้ใช่ไหมอีป้อมไปปลูกออกมาแค่นี้ มันก็ยังออกลูกอ่ะโอ้ ก็โอนะใช่ไหมลูก
อืม ค่ะ เดี๋ยวมันอีกลูกนึงดิจิวขอกินอีกนะคะ
อืมได้ค่ะเดี๋ยวไปปั่น
ปั่นเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
บ๊ายบายลาไปกันนะคะ
อ๋อยัง ยังยัง
แค่แคมุนบอกว่าเสร็จแล้วอะค่ะ
หมายถึงปั่นเสร็จแล้วต้องเอาไปทำเป็นแผ่นอีกค่ะตามมาค่ะ
อ๋อ อ๋อ เอาสั้น
อ่า
ไหน แล้วก็เอามาปูแบบนี้นะคะ
ก็คือ นี่ปูนี้ค่ะนี่ปูนี้ค่ะ ปูนี้ค่ะ
แล้วเราก็เอามะม่วงมาหยอดแล้วก็กินเลยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะต้องไปอบก่อนอ่ะเดี๋ยวคุณแม่พิมพ์ช่วยกันเอานิ้วกรีดให้มันเข้ามุมแบบนี้
อ๋อ
เดี๋ยวคุณแม่กรีดข้างๆก่อนนะคุณแม่กรีดข้างๆก่อนอ่ะน้องพิมพ์กรีดตรงนี้อ่ะกรีดตรงนี้เออ โอ้ยเบาค่ะเบาเดี๋ยวขาดค่ะเดี๋ยวอาเกรดก็เอาพายอาวุธไปค่ะ
โอ้ ชิงชิงชิงสตาร์วอร์
เออเออคือว่า <laughs> ไม้พายนะคะ
เชียร์เล
ดีๆนะคะอย่าให้กระเด็นนะคะ
ย เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อ่าโอเคประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะไม่ต้องบางมากหรอกเอาเอาแบบเนี้ยโอเคละ
ทำไมเหรอคะชอบกินแบบหนาๆเหรอคะ
เปล่าค่ะมัน <laughs> มันเขี่ยยากอุ้ยตายแล้ว <laughs> เท่านี้โอเคละนะ
เข้าตู้เย็นเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะเข้าเตาอบด้วยไฟเจ็ดสิบห้า ประมาณสามชั่วโมงครึ่งระวังนะลูกมันจะร้อนอ่ะช่วยกัน
ว้ายร้อนจริงๆด้วย
ไม่ร้อน <laughs> ตรงนี้ไม่ร้อนโอ้โหมันไม่ร้อนเลยอ่ะปิด น้องพริมค่ะสามชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะ
หลับไปค่ะ
<laughs> นี่ผลงาน
เคียวมูนทำไมมันดำแบบนี้คะ
ก็คือพอมันเอาไปทำสุกแล้วมันก็จะเป็นสีนี้แหละค่ะเหมือนมะม่วงกวนไงที่เราซื้อตามตลาดสีก็เข้มๆแบบเนี้ยจำได้ไหมป๊าป๊า
จำไม่ได้ค่ะ
อันนี้คือเราออกจากเตาอบแล้วก็ผึ่งให้แห้งไอ้เขาเรียกอะไรผึ่งให้เย็นละไม่ร้อนละแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาม้วนอ่า
อื ม ก็กินเลยค่ะ
ใช่แต่ก่อนก่อนจะม้วนเราต้องตัดกระดาษขอบเกินข้างๆออกก่อนนะคะ ก็ลอกออกมาเฮ้ย
ขอชิมขอชิมเกี๊ยว
อ่ะชิมเลยชิมเลย เป็นไง
อืมอร่อยค่ะ เอาเค็มค่ะแล้วทำไมที่ซอยเขาไม่ไปอบอะคะทำไมเขาไปตากฝุ่นนะคะ
ก็คุณป้าอาจจะไม่มีเตาอบที่บ้านดีว่าคุณป้าในซอยเราอ่ะเขาไปตากตรงนั้นอ่ะมันเป็นตรงตู้โทรศัพท์ที่อยู่กลางซอยใกล้ๆถังขยะแล้วมีแมววิ่งกระโดดกันดึงดังไม่รู้แมวไปฉี่ใส่มะม่วงกวนป้าบ้างหรือเปล่า คุณแม่เห็นป้าขายดีมากเลยอ่ะที่ตลาดอ่ะทำไงดีคะ แม่ไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะเอาคุยเพลินลืมบอกเมื่อกี้ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ม้วนค่ะคือกระดาษที่รองยังอยู่นะกระดาษกระดาษยังอยู่แล้วข้างตรงนี้ก็เป็นมะม่วงแล้วก็ม้วนเข้าเอาด้านมะม่วงไว้ข้างในอ่ะแล้วพิมช่วยกันม้วน ม้วนม้วนให้เหมือนโรตี
มันเหนียวเหนียวอ่ะ
มันเหนียวสิคะเพราะว่ามันเป็นผลไม้มันเป็นมะม่วงหวานแล้วมันเหนียวจากน้ำตาลของมะม่วง อ่ะคุณแม่ม้วนไปม้วนมาเบี้ยวก็ต้องเอากรรไกรนี้ตัดให้มันเป็นรูค่ะเดี๋ยวตัดตรงริมออกก่อน
โอ้แม่พระเจ้า
พระเจ้าทำไมคะ อือตึงอันนี้มันเบี้ยวค่ะเราเอาออกก่อนประมาณนี้ ประมาณนิ้วหนึ่งเนาะนิ้วหนึ่งค่ะตัดเลยนะ ชึบ
ออก
เหนียว
ออกมากินเลยแค่มูนไปขายแข่งกับป้าเลยค่ะ
เออดีไหมไปตั้งร้านข้างๆป้า เดี๋ยวป้าเอามะม่วงเขวี้ยงแม่ นี่ไงเหมือน fruit loop ไหมคะถ้าใครเคยกิน fruit loop ก็จะรู้ว่าเป็นอย่างเงี้ยคือก็จะมีกระดาษอยู่ด้านหนึ่งแล้วเวลากินใช่ไหมคะก็จะลอกออกอย่างนี้ลอกกระดาษออกแล้วก็กินไปเรื่อยๆตึ๊ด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 อย่างนี้ก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่รส เบอร์รี่สีม่วงสีแดงแต่อันนี้มันเป็นสีเหลืองทองเป็นรสของมะม่วงค่ะ
อืม
<laughs> เป็นไง fruit loop แบบไทยทำได้ง่ายมาก
มันเหนียวเกินนะคะ
มันเป็นมะม่วงกวนจะบอกว่าน้องพิมไม่เคยกินมะม่วงกวนมาก่อนในชีวิต
อ๋อเออมันมันจะเหนียวกว่า fruit loop นะแฮม
เหนียวกว่า เพราะว่าเป็นมะม่วง ไหนคุณแม่ชิมสิคะ
โอ้ยเดี๋ยว
หูมะม่วงกวนที่เขาขายกันบางทีต้องฉีกแบบอืดอย่างเงี้ยเลยนะ อืมมะม่วงกวน
ไม่รู้รสชาติเลยเนี่ย
อร่อย อร่อยมาก
มะม่วงกวนเหมือนขนมกระดาษเลยนะคะ
เยอะผิดค่ะ อันนี้ค่ะอันนี้ <laughs> แม่นี่มุกหรือเปล่าคะ
มุกค่ะ
อ๋อ
แค่มุนขาตัดไปนะคะเดี๋ยวเด็กจิ๋วขอไปเล่นกับโม่ก่อนค่ะบ๊ายบาย
อ้าว เดี๋ยวเอาไปให้อาม่ากินนะคะ น้องพิมพ์อาม่าชอบมะม่วงกวนมาก